เดี๋ยวเราเช็คสัญญาณแป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ Daily News ออนไลน์
เสียงเปลี่ยนเลยนะ
<laughs> อยู่กับอินสารินนะครับ
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงครับผม
ครับสวัสดีครับผมอินสารินดนเกียรติครับ
ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากซีรีส์ลูกผู้ชายแล้วก็ในบทพ่อเพิ่มใน
ครับ พ่อเพิ่มทองเอกหมอยาท่าฉลงฮะ
ถามถึงผลงานที่ผ่านมาก่อนละกันทั้งสองเรื่องติดเลยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับเป็นไงบ้างฮะก็ดีครับผมก็เป็นการรับตัวละครสองเรื่องสองอารมณ์สองแบบสอง character เลยครับ
ครับ อืม
ตัวภูผาเนี่ยเป็นตัวละครสู้ชีวิตเนอะที่เราเห็นกันไปเกิดมาติดลบก็ ฟันฝ่าทั้งตัวภูผาเองแล้วก็ฟันฝ่าทั้งตัวอินเองหนักมากเหมือนกันครับแล้วพอพลิกมาเล่นพ่อเพิ่มพี่ชูเป็นผู้กำกับเหมือนกันครับก็เป็นแนวสบายๆเป็นแนวผู้ชายเรียบร้อยอย่างเงี้ยก็เป็นสองอารมณ์ที่ดีใจที่คนชอบทั้งสองตัวละครนะฮะ
ครับอืม อ่า อืมจริงๆจริงๆถ่ายพร้อมกันนะครับเรื่องสอง
ห่างกันเยอะมากครับภูผาเราถ่ายจบไปนับจากวันนี้น่าจะ2 ปีที่แล้วครับ
อืม
พ่อเพิ่มก็ประมาณปีหนึ่งครับ
อืมก็ถือว่าต่างกันแล้วมันต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ภูผาเป็นเรื่องแรกของอินในฐานะนักแสดงด้วยฮะยากมากครับเราเจอเรื่องแรกเรายังไม่เข้าใจใดๆเกี่ยวกับการแสดงเลยด้วยแล้วพอเราเจอ
อืม
character ที่มันค่อนข้างสาหัสสากรรจ์เนี่ยก็ ท้อเลยฮะเจอไปก็เตรียมตัวด้วยการไปดู
ครับ
คนที่เขามีชีวิตเกิดมาติดลบอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่เขาเกิดมาหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเขาแล้วก็เอามาใส่ตัวละครเนี่ยครับ
อืม กดดัน
ในภูผานะ กดดันไหม
กดดันไหมเพราะว่าเป็นพระเอกเต็มตัวด้วยเรื่องแรกนี้
ไม่ได้กดดันในฐานะพระเอกครับแต่กดดันในฐานะนักแสดงใหม่ครับกลัวว่าเราเล่นออกมาเราเป็น robot เงี้ย
<laughs> อืม
<laughs> ใช่ก็คือเรารู้แหละว่าเรายังไม่ได้เก่งเลยฮะเราคงมีหลายๆจุดที่มันยังเล่นแข็งอยู่อย่างเงี้ยก็
อืม
ใช้วิธีการเอาความจริงเข้าสู้ครับเรายังเล่น อะไรไม่มากไม่ได้แล้วก็ตัวละครรู้สึกแค่ไหนเราก็เล่นจริงไว้ก่อนอย่างน้อยๆที่สุดเนี่ยคนดูก็จะได้เห็นว่าเป็นความจริงเงี้ย
อืมจริงๆทั้งสองเรื่องที่ผ่านมาอินให้คะแนนการแสดงตัวเองเท่าไหร่บ้าง
ก็ภูผาฮะภูผาให้สัก ถ้าเล่นเองยังไม่มีตัดช่วยนะฮะก็สัก5.5
อ่า อ่า
ครับ ตัดช่วยขึ้นมาเราก็จะดีขึ้นเยอะเหมือนกันครับ
จะดีขึ้นมาก็อาจจะเป็นเจ็ด
ใช่ครับถ้าพ่อเพิ่มผมว่าก็พัฒนาขึ้นครับขอให้สัก7ก็ได้ครับใช่เพราะว่าพ่อเพิ่มก็เราผ่านมาแล้วอีกสองเรื่องเราผ่านดวงใจในไฟหนาวมาก่อนพ่อเพิ่มแล้วเหมือนกันครับ
อืม อ่า อืม
ก็ เราก็รู้จักการใส่ detail ตัวละครมากขึ้นครับ
อืม ถามถึงผลงานต่อจากนี้นิดนึงครับ
ครับ
อ่ะ
ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะครับเพิ่งเปิดกล้องไปเลยครับฟากฟ้าคีรีดาวครับ กลับไปมีชีวิตติดลบอีกแล้วฮะ ก็พูดง่ายๆก็คือจนหนักกว่าเดิมอีกฮะ
อืมบทบาทเป็นไงครับเรื่องนี้
เป็นดราม่านะครับเล่นเป็นคิรีนะครับคิรีเป็นลูกที่เกิดมาฐานะยากจนเนอะโตขึ้นมากับแม่ครับ เป็นแม่ลูกสองคนที่ปากกัดตินถีบกันมาแม่ก็จะรับบทโดยพี่นกสินใจครับ
อ๋อ
ก็เป็นแนวดราม่าแต่สนุกแน่นอนแล้วก็เข้มข้นมากครับแล้วก็ได้อีกสองนักแสดงหน้าใหม่มาเล่นด้วยก็คือน้องพลพลวัฒน์แล้วก็หวานหวานภูริตาครับ
อืมจริงๆพอมาร่วมกับพี่นกสินใจด้วยเป็นนักแสดงแบบรุ่นใหญ่
ที่สุดแล้วฮะ
เป็นไงบ้างครับความกังวลมันเพิ่มมากขึ้นอีกไหมหรือว่ายังไง
น้อยลงครับเล่นกับพี่นกเนี่ย คือคนชอบบอกว่าเล่นกับรุ่นใหญ่แล้วจะเครียดหรือจะเกรงผมคิดกลับกันเลยเวลาเราเข้ากับรุ่นเล็กด้วยกันเองเนี่ยเราสองคนหรือเราสามคนที่เข้าด้วยกันเนี่ยจะรู้ว่าเราจะพากันพัง
อืมอืม
<laughs> เพราะว่า เรายังไม่มีใครเก่งเรายังไม่มีใครที่จะช่วยนำเราได้หรือว่าเราพยายามแทบตายเนี่ยเราก็จะส่งอารมณ์ได้ประมาณนี้อยู่อย่างเงี้ยแต่เวลาเราเข้ากับมีโอกาสได้เข้ากับตั้งแต่พี่กบทรงสิทธิ์ในเรื่องนั้นแล้วรวมไปถึงพี่ฝน
อืม อืม
แม่ตุ๊กอย่างเงี้ยรวมมาถึงเรื่องนี้ได้ประกบกับพี่นกสินใจก็เป็นความสบายใจนะครับเราเล่นกับเขาเราแค่อินแล้วก็เชื่อไปกับตัวละครรุ่นใหญ่เนี่ยเขาส่งมาเกินร้อยกับทุกๆครั้งที่เขาเล่นอยู่แล้วเราแค่รับแล้วก็ตอบกลับไปให้จริงที่สุดแค่เนี้ยเป็นการเล่นที่สบายใจมาก
อืมมีเราต้องแอบไปเรียนการแสดงอะไรเพิ่มเติม
แอบ ยังไม่มีโอกาสได้ไปเรียนครับแต่ว่าก็แอบมีแบบว่าไปดูเทคนิค
อ่า
การเล่นละครเทคนิคการใช้อารมณ์ใช้สายตาอย่างเงี้ยมาบ้างครับผมใช่
อืม อืมมาต่อกันที่เรื่องที่สุดในชีวิตบ้างนะครับที่สุดในชีวิตเอาเดี๋ยวขอเริ่มที่เรื่องมีความสุขที่สุดในชีวิตก่อนครับ
ที่สุดฮะ มีความสุขที่สุดนะฮะ สองอย่างได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ก็อย่างหนึ่งก็น่าจะตอนเข้ามหาลัยได้ครับเพราะว่าผมยื่นไปมหาลัยเดียวครับถ้าเกิดผมไม่ติด
อืม
<laughs> ผมก็จะไม่มีมหาลัยเรียนครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นตอนที่เนี่ยล่าสุดอะครับที่ละครทั้งสองเรื่องคนชอบทั้งสองตัวละครครับมันเป็นความตั้งใจมากเราตั้งใจ ทำให้ตัวละครทุกตัวมันมีเสน่ห์มากตอนเล่นเราไม่รู้จริงๆว่ามันจะดีหรือไม่ดีถูกใจคนไหมแต่เรารู้ว่าเราตั้งใจปั้นตัวละครตัวเนี้ยให้เป็นภูผาจริงๆให้เป็นพ่อเพิ่มจริงๆแล้วพอออกมาแล้วคนดูรักในตัวละครก็ดีใจดีใจมากๆเหมือนกันครับ
จริงๆมันเกินคาดหวังของเราด้วยไหมครับ
มันเกินคาดเพราะเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วไงฮะใช่
อ่า นะครับอ่ะมาต่อที่เรื่องเสียใจที่สุดในชีวิตครับ
เสียใจที่สุดในชีวิตอะครับ
หรืออาจจะเป็นเร็วๆนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้
เร็วๆนี้ไม่มีแหละ
เออ happy
ก็ ผมไม่ค่อยเสียใจอะไรยาวครับเราขอ
อืม
skip ไปแล้วกันเพราะผมยังคิดไม่ออกตอนนี้ฮะ
อืมจริงๆจริงๆตัวอินเองมีวิธีการในการจัดการความเสียใจของตัวเองบ้างไหมครับ
ก็ ก่อนที่เราจะไปเจอเรื่องกับที่เสียกับเรื่องที่ทำให้เราเสียใจได้ผมว่า ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากปัญหาของตัวเราเองเนอะ
ครับ
ผมพยายาม evaluate หรือว่าพยายามแบบประเมินตัวเองตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับว่า ทุกวันนี้เราทำได้ดีหรือยังดีนะที่นี้คือดีที่จะเป็นคนดีของคนอื่นพอด้วยหรือยัง
อืม
ถ้าเรามีความสุขในชีวิตแล้วเราไม่ไปเบียดเบียนใครอย่างเงี้ยเวลาเราเจอเรื่องต่างๆมัน ก็สามารถมองข้ามได้อย่างเงี้ย
อืมมาต่อที่เรื่องที่ตื่นเต้นที่สุด
ตื่นเต้นนะ
ครับ
ทุกอย่างมันก็จะวนอยู่กับเกี่ยวกับละครเนี่ยนะฮะ
เออได้
ตื่นเต้นนะฮะ
ประสบการณ์ตอนถ่ายอะไรเงี้ย
ไม่แต่ตอนเข้าห้องสอบก็ตื่นเต้น <laughs> ก็ประสบการณ์ถ่ายครับภูผาเนี่ยแหละฮะอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องแรกแล้วบทมันหนักมันหนักมากจริงๆ
<laughs> อืม
ก็ตื่นเต้นครับไปกองวันแรกวันแรกซีนแรกอ่ะถ่ายอยู่2 ชั่วโมงกับแค่ฉากว่าผมต้องถ้ามีคนโอกาสได้ดูนะฮะฉากที่ผมนับเงินในถุงแดงแล้วก็ทำมันกลิ้ง
อ๋อ เออ
ผมถ่ายอยู่วันถึงเที่ยงวัน
ฉากนั้นซีนนั้นซีนเดียวนะครับ
นั่นคือฉากแรกซีนแรกๆเลยครับเพราะว่า
อ่า
กิ้งยังไงก็ไม่ตรง mark สักทีก็ตื่นเต้นตอนแรกๆก็ขำๆสักพักคนในกองเริ่มตึงละแต่มันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถ
ควบคุมได้
ควบคุมได้จริงๆผมก็กิ้งสักพักเริ่มมีความกดดันละแล้วตอนที่แบบว่ามันกิ้งโดนโอ้โหดีใจมาก
อืม เอามาต่อที่อาหารที่ชอบกินที่สุด
โอ้เรื่องไม่ได้เลย
จริงๆเป็นคน enjoy eating นะครับ
มากครับ
อืมส่วนใหญ่เป็นแบบไหนของหวานหรือว่า
ก็ของหวานก็ชอบครับถ้าอาหารก็จะชอบอาหารไทย
อืม
อาหารไทยครับชอบกินอะไรมากที่สุด โอ้ผมชอบหลายอย่างมากเลยอะ ต้องใช้เวลาคิด
โอ้แสดงว่าเป็นคน enjoy eating จริง
ใช่ ชอบหลายอย่างครับไม่ได้ครับเลือกไม่ได้ฮะ
ๆเออเลือกไม่ได้แบบว่าที่สุดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อืมอ่ะสีที่ชอบที่สุดครับ
ชอบสีฟ้าครับ
เพราะว่า
เพราะเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองชอบสีฟ้าตอนที่เปิดตู้เสื้อผ้าเนี่ยแหละฮะมีแต่สีฟ้าครับ
อ่า มีแต่สีฟ้า
กางเกงยีนก็จะมีแต่สีฟ้าครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็จะตอบสีแดงสีนู่นสีนี่ล่าสุดเพิ่งมาเปิดตู้เสื้อผ้าเออ ฟ้าเกินครึ่งตู้ละแสดงว่าชอบสีฟ้า
อ่า อืมสิ่งที่กลัวหรือไม่ชอบที่สุดครับ อาจจะเป็นสัตว์ก็ได้หรือว่าเป็นอะไรก็ได้
กลัวตุ๊กแกครับ แล้วก็กลัวจิ้งจกเพราะว่าเคยตกมาใส่ตัวทีหนึ่งแต่ว่ากลัวตุ๊กแกมากกว่า
อืม อ่า อ่าเคยเจอตุ๊กแกแบบเป็นตัวเป็นๆ
เคยสิครับ <laughs> เคยตอนไปถ่ายละครเนี่ยฮะ
อ่า
แล้ว <laughs> ผมนอนคนเดียว แล้วเป็นห้องแยกใช่ป่ะครับแล้วตุ๊กแก
อืม
มันมาอยู่หน้าประตูห้อง <laughs> ผมเข้าห้องไม่ได้
โอ้อันนี้ต้องเรียกต้องแบบว่าสุดๆคือต้องให้คนมาช่วย
ตอนแรก คือไปกับพี่พุทธคนดูแลใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ก็พี่พุทธก็อุตส่าห์เกรงใจเราไปนอนอีกห้องหนึ่งให้เรานอนคนเดียวสุดท้ายก็ต้องขออ้อนวอนพี่พุทธกลับมานอนด้วยกันเพราะว่ากลัวตุ๊กแก
อ่า อืมอันนี้คือที่สุดเคยเจอบ่อยไหมตุ๊กแก
ก็ปะปายครับหน้าบ้านเราก็เยอะฮะใช่ชอบมันชอบไปอยู่หลังรูปหรือหลังกระถางต้นไม้อย่างเงี้ย
อ่า
เคย
ซ่อนตัวแอบซ่อนตัว
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างจิ้งจกนี่คือไงประสบการณ์ตอนที่ตกมาใส่ขานี่คือ
ใช่ใช่จิ้งจกนี้ตั้งแต่เด็กแล้วผม เล่นอะไรอยู่ที่สนามหญ้าเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นแบบว่าถ้านั่งยองๆกับพื้นแล้วก็ยืดขาออกไปมันน่าจะตกจากหลังคาบ้านมาใช่ครับ
อ่า
ปึ๊บ
พอดี
หลังจากนั้นไม่รู้ตัวเราอ่ะคือรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือวิ่งถึงหลังบ้าน <laughs> เหมือนในหนังเลย
เออเออเออ
จากสนามหญ้าหน้าบ้านผมวิ่งทะลุระเบียงวิ่งทะลุประตูหน้าบ้านไปออกหลังบ้าน แล้วก็แบบแล้วก็หยุดแล้วมันก็หายไปแล้วแต่แบบ15วิที่วิ่งคือแบบใช้เวลาวิ่งจากหน้าบ้านไปหลังบ้านประมาณแบบ10วิเท่านั้นอะ
ครับ
ใช่
อืมแสดงว่าแบบขีดสุดจริง
แล้ว แล้ว แล้วก็ไม่เอาอีกแล้วเหมือนกันคือจริงๆมันไม่น่ากลัวเลยนะแต่พอเราไม่ได้เตรียมใจว่ามันจะเข้ามาหาเราอ่ะใช่มันก็เลยน่ากลัว
ๆอืม อืมอ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับที่ติดตามเรานิดนึงหน่อยครับผม
ครับ ครับก็ฝากละครเรื่องใหม่ด้วยครับฟากฟ้าคีรีดาวนะครับดราม่าเข้มข้นขอฝากทั้ง3คนครับผมฝากแทนน้ำหวานแล้วก็ฝากแทนพลด้วยฮะก็สนุกแน่นอนที่สำคัญเรามีการไปถ่ายทำที่อินเดียด้วยนะฮะก็
อ่า
รับรองว่าสนุกแล้วภาพก็สวยด้วยแน่นอนนะครับ
อ่ามีอะไร
แล้วก็ฝากตัวเองแล้วกัน
อ่าได้
นะฝากผมด้วยฮะได้ไหมได้ดิ
ได้ครับได้ช่องทางการติดตามไอตรงไอจีอะไรอย่างงี้ได้หมดเลย
ฝาก IG ครับผมถ้าจะขึ้นให้ได้ก็จะไม่ได้เพราะว่าไลฟ์นะฮะ
ครับ
อินพิธาครับผมแล้วก็ Twitter อินสารินครับ
อืม
แล้วก็ Official Fan Club อะไรนะ อินสาริน Official ครับ
อ่ามีทวิตเตอร์หรือ
ใช่ฮะ
IG หรือว่า
IG ครับผม
IG นะครับโอเคอ่ะฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
อินสารินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ